วเว้าซ้ำนั้นมาขึ้นที่ไผ่สาจะยังต้นขาที่ไผ่สารสางกับนางขาวนี่มามุนดอนนอนเราใดนั่นแล้วยินเป่าป้าห้องป้าห้องเสียงกองระวังไผ่หอมดอกไม้เลียงไหลปิดซ้อมหอมนี่เขามาทำดังระวังในไผ่กวางหลักพวงเป็นผัวมาหอมนัวกัวแกงดอกนั่นแล้วละสะแบงต้นหอยมาตามมาไม่ไหลลำมากไงนั่นสุกอีกสำสุกกำดำแดงดอกสะแบงนอละแม่นการกอกมาลนละขอละแต่แม่ตนละยามาลมมาตอกมาหันเร็วลีละลินตกนั่นแล้วลงดินแล้วเจ้าแล้วเจ้าพันปีนเปลี่ยนพันเว้าสำนักสร้างอวยกลับคืนสร้างวัสดุมันขยอขายกขนงอนวยนี่นายขัดโตไอ้มาน้องนอนนี่ทะดึงตาคันลิงและธรรมชาติสวยงามไม่มีใครเดินตามมาสารจอดนอนเปียวกุนนี่ทะโลผ้าเสี่ยวกลับคืนมันเก่าลาก็เดิมเจ้าสิขึ้นบ้านเตาหลังเสน่ห์เล่นใจผู้แค้นเหล่ลงตองเท่านั้นนะ อ้าวอันนี้แม่นวายอ่อย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาเนาะแม่เนาะเออหมอลำคูหมอลำก่อนบ่ได้เขียวได้ขอดคือหมอลำสิ่งเขาดอกขั้นหมอลำสิ่งขึ้นห่านมาว่าสันนำเพลงอย่างเดียวว่าสันเอออันนี้เป็นหลักการธรรมดาเฮ็ดน้ำเหีดขีดน้ำคล้องเลี้ยนน้ำขอกอน้ำคู่จีปูย่อมมีวาดปูศาสตร์ต้องเบิ่งเหลี่ยมเบิ่งไล่ หัวยกขางหานโอ้ยขอบบุญขอบคุณอีพ่อใหญ่เด้อ เอออันนี้ก็บ่แม่นว่ามาแต่ทั้งบ้านข่อยพุทธินี่ก็ได้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเอออยู่ดีมีแห้งปวดแข้งไก่พ่อหมอยาเด้อพอเด้อปวดขาไก่พ่อหมอเส้นนี่แหละมิฉะนั้นเพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็ต้องมีคู่เรียนหนังสือก็ต้องไหว้คู่สะก่อนนักมวยขึ้นสังเวียนไปสิโซกกันก็ต้องไหว้คู่เป็นหมอลำก็คือกันเนาะแม่เนาะบ่ได้ขวมบ่ได้กายเพิ่นว่าศิษย์มีครูเปรียบเหมือนงูที่มีพิษศิษย์ไม่มีครูเปรียบเหมือนงูไม่มีพิษเพิ่นว่าผู้ใดลืบศาสตร์ประมาทคนสิดีสิดังไปบ่ได้เพิ่นว่าท่านผู้ใดไหว้หาพ่อหาแม่หาคุณครูบาอาจารย์ย่อมสิดีสิดังไปได้เพิ่นจังว่าเจียมกีเท่าเจียมเจ้ายืนยาเฝ้าบืนโตเป็นคนผู้น้อยก่อนสิศกสิต่อยต้องมีคู่มีบาต้องกาวายเว้าหาเถิดทุนมันจังแม่นลูกเต่าลืมคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่ก็บ่ตายเนาะแม่เนาะคนดีไปใส่ก็บ่อึดตั้งแต่มูยาสุเป็นคนลูผิดหีผิดคองให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกยาเป็นศิษย์บอกลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนนำพอเพิ่นว่าก่อนำครูผู้ใดดูผู้นั้นใดเถิดทูลไว้ จังแม่นดี